สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการสอนและเทคนิคการสอน โดยมีสมาชิกคือ นางสาวประภาวี ผืนบันดีรหัส ศูนย์หกสี่ และดิฉันนางสาวกัญญาณัฐ แป่มจำหนักรหัส ศูนย์ห้าหก ค่ะ หัวข้อในการนำเสนอนะคะ หนึ่ง วิธีการสอนแบบนิรนัย สอง เทคนิคการสอนโดยการใช้คำถามค่ะ การสอนแบบนิรนัย คือวิธีการสอนที่เริ่มต้นจากกฎเกณฑ์หรือทฤษฎีทั่วไป แล้วจึงนำไปสู่ตัวอย่างหรือข้อเท็จจริง ที่เฉพาะเจาะจงวิธีวิธีการนี้มักถูกนำมาใช้เพื่อสอนเนื้อหาที่มีโครงสร้างชัดเจน เช่น วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือไวยากรณ์ภาษาค่ะ ลักษณะเฉพาะของการสอนแบบนิรนัยนะคะ เริ่มต้นจากส่วนรวมไปสู่ส่วนย่อย ครูจะเริ่มต้นจากการอธิบายหลักการสูตรหรือทฤษฎี เช่น สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมก่อน จากนั้นจึงแสดงตัวอย่างการนำสูตรไปใช้แก้โจทย์ปัญหา ขออภัยค่ะ แก้โจทย์เฉพาะต่างๆ ครูเป็นศูนย์กลาง บทบาทของครูค่อนข้างจะเด่นชัด โดยครูจะจะทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ โดยตรงส่วนนักเรียนจะเป็นผู้รับข้อมูลและฝึกฝนตามคำแนะนำค่ะ กระบวนการ กระบวนการเป็นขั้นตอนการสอนมีลำดับที่ชัดเจนและเป็นระบบ ตั้งแต่การนำเสนอหลักการการอธิบาย ไปจนถึงการปฏิบัติ เน้นความถูกต้องและแม่นยำ มุ่งเน้นให้นักเรียนเข้าใจและสามารถนำเกณฑ์ไปใช้ได้อย่างถูกต้องตามหลักการค่ะ วัตถุประสงค์ของนิรนัย หนึ่ง ช่วยให้นักเรียนเข้าใจหลักการและทฤษฎีพื้นฐานของเนื้อหาได้รวดเร็ว สอง ประหยัดเวลาเนื่องจากเป็นการสอนที่ตรงประเด็น จึงช่วยให้สามารถครอบคลุมเนื้อหาได้มากในเวลาจำกัด สาม นักเรียนได้ฝึกนำความรู้ที่เป็นหลักการไปใช้แก้ปัญหาหรือตอบคำถามที่หลากหลาย ข้อดีและข้อจำกัดของนิรนัยนะคะ ข้อดี หนึ่ง ชัดเจนและเป็นระบบ การสอนแบบนี้มีขั้นตอนที่เข้าใจง่าย ทำให้นักเรียนสามารถติดตามและเรียนรู้ได้อย่างมีแบบแผน สอง ครอบคลุมเนื้อหาได้มาก เหมาะสำหรับการสอนเนื้อหาที่มีปริมาณมาก และต้องการให้จบภายในระยะเวลาอันสั้น สาม เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น นักเรียนที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องเรื่องนั้นมาก่อน จะสามารถเข้าใจภาพรวมได้เร็ว เพราะมีเพราะมีกรอบกรอบความรู้ที่ชัดเจน สี่ ช่วยให้นักเรียนที่มีปัญหาในการเรียนรู้ สามารถทำตามได้ง่าย การที่ครูเป็นผู้กำหนดทิศทางการเรียนรู้ จะช่วยลดความสับสน และให้นักเรียนที่มีปัญหาในการเรียนรู้สามารถเรียนรู้ตามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อจำกัดนะคะ หนึ่ง อาจขาดความคิดสร้างสรรค์ การเน้นการทำตามหลักการเป็นหลักการอาจทำให้ไม่เกิดการคิดนอกกรอบ หรือการค้นพบด้วยตัวเอง สอง นักเรียนมีส่วนร่วมน้อย บทบาทของนักเรียนส่วนใหญ่เป็นผู้รับฟัง ทำให้ไม่เกิดการแลกเปลี่ยนความคิด หรืออภิปรายมากนัก สาม การเรียนรู้อาจไม่ยั่งยืน หากนักเรียนไม่เข้าใจหลักการอย่างแท้จริง แต่อาศัยเพียงการท่องจำอาจทำให้ลืมได้ง่ายเมื่อเวลาผ่านไป สี่ ไม่เหมาะกับทุกวิชา การสอนแบบนี้อาจไม่เหมาะกับวิชาที่เน้นการปฏิบัติ การคิดเชิงวิพากษ์ หรือการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน เช่น การเรียนศิลปะ หรือการถกประเด็นทางสังคม
นิยามและลักษณะเฉพาะของการใช้คำถาม การสอนแบบใช้คำถามไม่ได้จำกัดอยู่แค่การถาม ตอบทั่วไป แต่มีลักษณะเฉพาะที่สำคัญดังนี้ คำถามหลากหลายระดับ คำถามที่ใช้มีตั้งแต่ระดับง่าย เช่น การเรียกคืนความรู้เดิม ไปจนถึงระดับสูง เช่น การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินผล กระตุ้นการคิด ครูจะใช้คำถามปลายเปิดที่ไม่มีคำตอบถูกผิดตายตัว เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ความคิดอย่างอิสระ ให้เวลาคิด ครูจะให้เวลานักเรียนคิดคำตอบอย่างเพียงพอ ไม่เร่งรัด เพื่อให้พวกเขาสามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างเต็มที่ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนคำถาม นำไปสู่การอภิปรายโต้แย้งระหว่างนักเรียนด้วยกันเอง ทำให้เกิดการเรียนรู้จากเพื่อนร่วมชั้น ความสำคัญของการใช้คำถาม เทคนิคการสอนใช้คำถามมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกระบวนการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง ดึงดูดความสนใจ คำถามที่น่าสนใจจะช่วยดึงดูดความสนใจของนักเรียน และทำให้พวกเขามีส่วนร่วมในบทเรียนมากขึ้น สอง กระตุ้นการคิดวิเคราะห์ช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะการคิดเชิงวิพากษ์และการแก้ปัญหา สาม ตรวจสอบความเข้าใจ ครูสามารถใช้คำถามเพื่อประเมินว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหาที่สอนไปมากน้อยเพียงใด สี่ ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก นักเรียนไม่ได้เป็นแค่ผู้รับความรู้ แต่เป็นผู้สร้างความรู้ด้วยการตั้งคำถามและหาคำตอบด้วยตนเอง ตัวอย่างการนำไปใช้เชิงส่งเสริมเชิงวิธีการสอน หนึ่ง การส่งเสริมการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ วิธีการครูตั้งคำถามปลายเปิดเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ เช่น ทำไมใบไม้ถึงเปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง ผลลัพธ์ นักเรียนจะเริ่มต้นสมสมมติฐานค้นคว้าข้อมูล และออกแบบการทดลองเพื่อหาคำตอบด้วยตนเอง ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ ลึกซึ้งและมีความหมาย สอง ส่งเสริมการสอนแบบอุปนัย วิธีการครูนำเสนอตัวอย่างหลาย ๆ ตัวอย่างก่อน แล้วใช้คำถามให้นักเรียนหาข้อสรุปหรือหลักการร่วมกัน เช่น ครูให้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ใช้สูตรเดียวกันหลายข้อ แล้วถามว่าจากโจทย์ทั้งหมดนี้เราสามารถสรุปเป็นสูตรทั่วไปได้อย่างไร ผลลัพธ์ นักเรียนจะเข้าใจที่มาของหลักการหรือสูตรมากกว่าการท่องจำ ทำให้สามารถจดจำและนำไปใช้ได้อย่างแม่นยำ สาม การส่งเสริมการสอนแบบแก้ปัญหา วิธีการครูนำเสนอสถานการณ์ปัญหาที่ซับซ้อน เช่น หากในชุมชนของเรามีขยะพลาสติกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ผลลัพธ์ นักเรียนจะทำงานร่วมกันเพื่อวิเคราะห์ปัญหา ระดมสมองหาแนวทางแก้ปัญหา ขออภัยค่ะ แนวทางแก้ไข และวางแผนการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งเป็นการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ